Hoje já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a Sanfona Mix.
แอปแล้วเดี๋ยวเดฟขับเข้าไปถึงข้างในเลยนะ
เมย์กำลังจะไปส่งอีกคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปทางเส้นเดียวกับเดฟนะครับกำลังออกจากเลนขาว
สะพาน
โอเคงั้นเดี๋ยวคิวรออยู่คันหนึ่ง
สะพานสะพานข้างบนมีคันเดียว ดักอยู่สามแยก
โอเค ข้ามข้ามไปเลยไม่ต้องสนใจให้ประกบไปสักคันหนึ่งก็ได้ แล้วก็ไปเข้าไปในโดมให้ได้ คันนี้ใช่ไหมคันเร็วๆนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
โอเคโอเค ไปเลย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 
เมย์ก็กำลังไปนะครับ ตอนนี้อยู่
โอเคเมย์อยู่ไหนครับ
ขึ้นสะพานพระรามแปดแล้วครับ ตรงบ้านดูไว้
โอเคโอเค
โอเคครับบนสะพานมีอยู่สองคัน
ตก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 
สะพานแปด
พี่
เออทางทางมันใหญ่
ชนอย่างนั้นเลยเหรอชนชนอย่างนั้นได้เหรอ
ขับ ขับ
เมย์เมย์ขึ้นไปสะพาน
เออให้เขาชนก่อนนะ เออให้เขาชนก่อนนะคันนี้นะ
คันครับ
ไปเลยนะหนู อันนี้หนูขับเข้าไปถึงข้างในเลยนะ ไม่ต้องสนใจอะไร
ขับแล้วขับแล้วขับแล้ว
โอเค
พ้นพ้นเขตสภาคนหนึ่งครับ
เลย
ไล่ได้นะครับ แต่เล่นออนฟุตไม่ได้นะครับ ไล่มาได้แต่ว่าเขตสภาห้ามไล่เข้ามานะ
เป็นเอ้ยเขาเขาลงขา
ชนเลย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 
นะ ไม่ไม่คือเขาลงมาในสภาแล้วนะครับ ตอนเนี้ยเขาถืออาวุธด้วย
เอารถเมย์ครับ
เฮ้ยบอกเขาเก็บดิบอกเขาเก็บอาวุธ
เขาเขายืนอยู่หน้าสภาเขากักอยู่หน้าสภามีเมย์มีรถมีคนบนรถนะ หน้าสภา
เข้าไปเลยขับเข้าไปเลยเพราะว่าเขาจะตีกันไม่ได้นี่มันเขตสภา
จอดขวางหน้าสภาครับเขาจอดขวางหน้าสภา
มึงรีบออกมาไอ้
ดันเข้าไปเลยได้ไหม
ไอ้แรมไอ้แรมที่มึงเล่นทุเรศจังวะแยกทำไมไอ้กากโง่
ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยขยะ
เมื่อกี้
อะไรอะไรตัวตลกอีกแล้วเหรอ อะไรรั่วอะไรอะรั่วอะไรอะ
เป็นไงบ้าง
รั่วอะไรอะ
มึงยังไม่ชนะเลยอะไรมึงก็รั่วอะไรมึงก็รั่วอะไร
รั่วอะไรอะ รั่วอะไรอะ
มึงก็รั่วเฮียอะไร
แล้วไงแล้วไงอะ
ได้จบหมดเลย
แล้วไงอะ
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
เดี๋ยวมึงก็ร้องแล้ว
เป็นเหี้ยอะไร
อะไรมาแล้วโกเนี่ยไอ้เหี้ยไปไป
ไม่อยู่
เฮียเดี๋ยวแกก็แตกแล้วเดี๋ยวแกก็แตกแล้วไอ้เฮียเดี๋ยวแกก็แตกแล้ว
แตก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กูเห็นงอมตลอด
บอกอยากเออบอกอยากแตกบอกอยากแตก
กูเห็นงอม
ไอ้เหี้ยขี้คายเหี้ยมึงเงียบปากดิไอ้เหี้ยขี้คายเหี้ยมึงเงียบปาก
พี่พี่อาวุธ
อย่าเป็นตัวตลกขอร้อง
ตีกันหน้าสภาไม่ได้นะคะ
ฟังไว้นะคะมันบอกแก๊งอยากแตกอะสภา
ตีกันตรงนี้ไม่ได้นะคะ
จดจดหน่อยนะ
นี่ไงมึง
เขตสภาครับ
พี่พี่พี่ครับ พี่มันตีกันหน้าสภาไม่ได้นะครับ
เอ้ยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
สภาฟังไว้นะคะ มันบอกแก๊งอยากแตกอะสภา
ปะทะกันตรงนี้ไม่ได้นะคะห้ามใช้อาวุธตรงนี้นะคะ
พี่คิวโคตรเท่เลยครับพี่
พี่ผม
ไปโลคิวยิงไปแล้วนะ คิวเห็นเขาแทงต่อหน้าต่อตาเลย
หนูก็เห็นด้วย
รถรถคนรับส่งอะค่ะ
บอสบอส
รับคนมาเอาเข้าสภาไม่ได้เขาจอดรถขวางหน้าสภานะคะ
บอส
ว่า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 
บอสมาคุยกับอาตู้หน่อย
ต้องไปที่อื่นครับงั้นเราต้องไปที่อื่นเราไปมาหน้าสภาไม่ได้บอกเขา
คือมันมันต่อเนื่องมาจากข้างนอกผมไม่เข้าใจครับ ผมไล่มาแล้วสภาไม่พาหนีหรอครับ หรือว่ายังไง
ไล่มา
เขาบอก
อ่าเป็น on foot
เขาบอกผมว่าเขาลากมามันลากมาจากข้างนอกเข้าสภาทำไมสภายิงเขาว่างั้น
เคสออกตู้ครับ
อ๋อ มันไม่ใช่แบบรับส่งธรรมดาใช่ไหม
แล้ว
ทวิต
ทวิตนะครับเนี่ยนะมันบอกว่าไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะแบบก็น่าจะได้ยินนะ
อ่าได้เดี๋ยว
บนรถอะเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้เขาออกครับเพราะว่า
เพราะว่าตอนแรกไม่ได้ด่าอะไรเลยถามสภาดีๆถามสภาผู้หญิงที่พามา แต่มันอะล้อหลอกก่อน
นะคะ
อยู่ใน safe zone ทำล้อหลอกไอ้เหี้ย
ไหนเดือด เดือด
แจ้งคุณเจนไปแล้วครับ แจ้งคุณเจนไปแล้ว
เดือดปุด
ปวดหัว